องจ๋า มาสิออกเมื่อแล้ว มาเบิ่งอันนี้ซอยแม่น้องข้าวหอมกับตากล้องแม่แม่น้องข้าวหอม เปิดไปนำเหง้ามันมันมีเบิดเด้พี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่นน่ะ
เจนั่นเจนั่นนะ เนาะไปฟ้าวเด้พี่น้องเขาย้านคนมาเพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ข้างเถียงแม่น้องข้าวหอมเปิด
ฟ้าวค่อยฟ้าวเด้อ มาพี่น้องมา
เบิ่งซอยกันแม่จ้าเห็ดปวกจิก
ซอยกัน
มัดแม่จ้ะพี่น้อง
มันอยู่ใกล้เถียงเพิ่นมันอยู่เถียงเพิ่นหั่นนะ รถเพิ่นก็จอดอยู่นี่
เหงาบักพร้าวเพิ่นซั่นพี่น้อง
แม่น้องหอมย่างกายแล้วเด้ว่าหันตากล้องตาดีหลาย
ต่อพี่น้องต่อ
ว้าย
พี่น้องจ๋าเห็ดปวกจิก ไปแกงบ่ใหญ่หนึ่งจ้ะ แต่ดอกดำๆใหญ่ๆ
เจ็บพี่น้องเจ็บนะ
จุ่มใหญ่ๆมะละงะก็มีจ้ะ งามเห็ดปวกจิกเฮา
สวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel พี่น้อง มันเราเก็บเห็ดอีกแล้วเคยได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าได้พุ่นละกะตากะตาเนาะตะก้อง เห็ดมันออกอีกรอบนึง
แม่นจ้ะ
มาฮอดก็เข้ามาก็มาเจอบาดใครแน่เห็นบาดเพราะว่าจีสิคือสิบ่เห็นดอกเพราะมันดำแฮงพี่น้อง
สวัสดีจ้า เพราะว่าเรามาเช้าแหน่เนาะจ้ามื้อนี้
เออ แม่น
ก็โชคดีเห็นบานเลยจ้ะพี่น้อง
ยุ่มบักงามหนึ่งเด้เนาะ งามงามพี่น้องงามอยู่ เป็นยุ่มๆมันออกเป็นยุ่มๆเว้ยตะก้อง
เข้ามาก็มาพ้อโลดจ้ะ แต่ว่าหมู่บ่ทันใหญ่
สามยุ่มเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่นจ้ะ เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆก็คงสิพอแกงพี่น้อง
เห็ดปวกจิกพี่น้องคันเจอดอกใหญ่ก็ใหญ่เด้ลางหม้อง แต่ว่าอั่นเห็ดปวกจิกมันสิดอกดอกน้อยอยู่แล้วหั้นนะถ้าเจอดินเนาะ ดินสภาพอากาศหม้องใดอุ๊ยก็ดอกใหญ่คือกันเด้ส่ำเห็ดปวกปีพู้นเด้ลางหม้อง
แม่นพี่น้อง
จุ่มนั่นพี่น้องจุ่มนั่น พี่น้องมันบาน อืมดอกใหญ่
มันยังแข็งอยู่เนาะแม่เนาะข้าวหอม
แข็ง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 หลาย
เพราะว่ามันยังเช้าพี่น้อง มันฮ้อนก็บาน
อืม
ถือว่าโชคดีอยู่จ้ะเข้ามานึกว่ามันสิบ่ได้
อืม เนาะ
บ่ได้หลายก็ยังได้พอแกงก็ไคเนาะ
อืม แต่ว่าดอกเพิ่นหั้นบ่ใหญ่
เห็ดปวกจิกบานแข็งกำลังงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
มาพี่น้องมามาต่อจุ่มนี่เด้อบาดนี้เด้อ ว้าเดี๋ยวนี้คือตึงแท้ตากล้อง
เห็ดปวกจิกดอกโทนใหญ่ๆเลยจ้ะดอกนี้
ว้ายแข็งเด้นี่ จบหลายจบหลายดอกใหญ่หลายตัวนี้ โอ้ จุ่มละนิดละหน่อยพี่น้อง เสียงรถเด้อพี่น้องเด้ออยู่หนทางเด้อ อยู่ไกลเติบอยู่ดอก <laughs> อยู่ไกลเติบอยู่พี่น้องเสียงรถ ไปต่อจ้า โอ้ย จีนี่จีใหญ่เด้อตากล้องเนาะนี่แน่ นี่
แม่นจ้ะโอ้กำลังงามๆเลย
พี่น้องโอ้ ยมึงด่ะแม่ขนาดนี้พี่น้อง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 ใหญ่หลาย นี่ไงพี่น้องมันบาน มันบานพี่น้องมันบานอยากไปอยากไปอั่น เฒ่าๆตั้งเป็นต่างๆแน่แล้ว แต่ก็แข็งอยู่เด้ล่ะพี่พี่น้องแข็งอยู่มันติดอันนี้ ติดใบไม้ โอ้ยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ลามมาทางพี่เด้อพี่น้องเด้อลามมา บานมันบาน หมองละ หมองละยุ่มยุ่มบ่หลาย หน้าตากล้อง
แม่นจ้ะบ่ทันพ้อหมู่ใหญ่จ้ะฮอดนี้
แม่นบ่ทันพอ พี่น้องจ้านี่ สิพ้ออยู่ดอกหมู่ใหญ่ๆให้พี่น้องได้เห็น ดอกมันบ่ใหญ่เด้อพี่น้องมันเพราะมันอยู่ริมอยู่ริมน้ำเนาะ ริมห้องนะพี่น้องมันก็เป็นเปื่อยๆจักหน่อยข้อยสิเอาโลด ซ้ำนี่ข้อยก็แกงได้ล่ะแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆเด้อพี่น้อง หน่อไม้ส้มอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อมันสิส้มเอาใส่พอแต่ให้มันได้ได้แซ่บๆต้องพอแต่มีกลิ่นนะว่ามีหน่อไม้ส้มจักหน่อยนะพี่น้อง แกงแซ่บหลายไปต่อจ้ะ
พี่น้องจ๋า บัดสิออกเมือแล้ว มาเบิ่งอันนี้ซอยแม่น้องข้าวหอมกับตากล้องแหน่แม่น้องข้าวหอม เปิดไปนำเหง้าหมู่นั้นมีเบิดเด้อพี่น้อง พี่น้องจ๋า
เจนั่นเจนั่นนะ
เบิ่งพู้นน่ะ พู้นน่ะ มีเบิดนำหมู่บ่ทันได้เปิดเด้อพี่น้องเด้อ
มาพี่มาพี่มา
มีเบิดเด้อจ้าพี่น้อง
มาพี่นะทุกคน เดี๋ยวพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
ไปฝ้าวเด้พี่น้องเขาย่านคนมาเพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ข้างเถียงแม่น้องข้าวหอมเปิด
ข่อยฝ้าวข่อยฝ้าวเด้อ
มาพี่น้องมา
พี่น้อง ข่อยฟ้าวจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ข้างเถียงพี่น้องเถียงเขาเจ้าซ้ำ โอ้ยโชคดีเลยพี่น้องกำลังย่างออกเมือรถเราก็อยู่ใกล้ๆนะบ่ถึงห้าเมตรซ้ำ
แม่น
บ่ทันเอาใส่กระตาเด้พี่น้องเขาเจ้าสิมาก่อน เก็บ เบิ่งซอยกันแหน่จ้าเห็ดปวกจิก
ซอยกัน
งัดเลยจ้ะพี่น้อง
มันอยู่ใกล้เถียงเพิ่นมันอยู่เถียงเพิ่นหั้นนะ รถเพิ่นก็จอดอยู่นี่
เหงาบักพร้าวเพิ่นซ้ำพี่น้อง
แม่น้องข้าวหอมย่างกายแล้วเด้ว่าหั้นตากล้องตาดีหลาย ก็ก็แม่น้องข้าวหอมก็แนมเบิ่งอยู่เด้ว่าหั้น
คืองามเนาะแม่น้องข้าวหอมบ่ พี่น้อง
ตากล้อง
บ่
เออแนมเบิ่งอยู่ตาข้อยเป็นลายๆแนมบ่เห็น
สีมันคือใบไม้ พี่น้องสะออนซอยกันแหน่
โอ้ยคือดอกใหญ่
อือฮึ กันหอม โคนเพิ่นจ้ะพี่น้องดอกโคนใหญ่ๆเลยปวกจิกเรา
โอ้ ย
งามพี่น้อง ต่อพี่น้องต่อ
ว้าย ใส่กระตานำก่อน เดี๋ยว
กำลังงะพี่น้องแข็งๆเลยเนาะแม่น้องข้าวหอม
อืมแข็งไม่เก็บหลาย
น้องจ๋าอีกหมู่หนึ่งอุ้ยคือใหญ่แท้บ่
ดอกใหญ่ดำโอ้ยเบิ่งแหน่ ตากล้องเดี๋ยว
แม่น้องข้าวหอม
แน่เบิ่งแน่
แบบออกมาข้างทางหลังจากหมู่เมื่อกี้จ้ะพี่น้อง
เออ ว่าสิพากันเมือแล้วเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
เลาะกันเมือแล้วเดะนี่
<coughs> ตากล้องไปถ่ายอยู่รถแล้วเด้แม่น้องข้าวหอมหั้นเอิ้น
แน่ เออ
ก็เลยแวะมา
ก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์เดะว่าหั้นมอเตอร์ไซค์สองคันไผบุนี่ จะเห็นเพิ่นอยู่บ่
เจ้าของนาเพิ่นจ้ะพี่น้อง พอดีเราเก็บออกมาเบิ่งหั้นล่ะ ลูกเพิ่นก็มาหลานเพิ่นก็มา
อ๋อ นี่ อ้าวหอมเลยตะกร้อง
เนื่องจากว่ามื้อนี้เรามากันแต่แต่เช้าๆตื่นแต่ตีสี่กว่าพี่น้อง
<laughs> ยังบ่ทันเขาอยู่
แม่นจ้ะจ้ะ มองขี้เก่าเพิ่น
ได้เลย เออพอเป็นอยู่เด้อจ้า พี่น้อง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดน้อพี่น้องใช้ได้อยู่ดอกเนาะจ้ะส่ำนี้เนาะ
ใส่ได้อยู่จ้ะพี่น้องโอ้ยถุงบักใหญ่หนึ่งผู้ใดเหี่ย
แม่น คลิปแม่นคลิปสำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย
เจ้าของเถียงเขาเจ้าสิเมื่อพี่น้อง
เจ้าของแม่น เออคลิปสำหรับมื้อนี้ก็ มาหาเห็ดก็โชคดีอยู่ว่ามันสิบ่ได้กับตากล้องพี่น้อง ก็ ฝากไว้คือเก่านี่เด้อจ้าเด้อ ฝากคลิปเก็บเห็ดปวกไว้แน่จ้า แม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะเขาเจ้ากำลังมาอั่นเจ้าของเถียงเพิ่น <laughs> เพิ่นสิเห็นเห็ดข่อยได้บาดนี้ ให้ให้เพิ่นเพิ่นไปก่อนบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องอะตากล้องยับไปซะก่อนเด้อ
เดี๋ยวให้เพิ่นไปก่อนเพิ่นถามอยู่ได้พอแกงอยู่จ้ะพี่น้อง
ให้เพิ่นไปก่อน เออเดี๋ยวพ่อแกงไว้ใหญ่อยู่พี่น้อง
เก็บอยู่ข้างเถียงเพิ่นจ้ะมื้อนี้
ของเถียงเพิ่นกำลังไปพี่น้องเจ้าของเถียงเพิ่น
เออเออ
<laughs> ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
เก็บอยู่ข้างเถียงเพิ่นน่ะนะจ้ะพี่น้อง
เออ จ้า
นี่จ้ะเห็ดเฮา
สำหรับมื้อนี้ก็แม่น้องข้าวหอมก็ฝากไว้คือเก่านี่เด้อจ้าเด้อคลิปหาเห็ดปวกจิกเด้อจ้าเด้อแม่น้องข้าวหอมกับตากล้องสิได้มีกำลังใจเลาะหาเห็ดคลิปอั่นคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะก็ รู้สึกว่ามันสิ สิเบาบางไปแน่แหละเนาะตากล้องเห็ดปวกจิกเฮานี่ก็ได้เนาะ
แม่นมันมันออกสองสามมื้อแล้วจ้ะแต่ว่าตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมหั้นบ่ทันได้มาหานะจ้ะยัง
เออ มันยากพากันยาก
มีธุระ
บัดที่เออมันก็เบาบางไปแน่แล้วล่ะบัดที่นี่ก็เลยอั่นว่ากันพากันมาเพื่อได้ว่าซั่นพี่น้องก็โชคดีอยู่จ้ะฝากไว้คือเก่าเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า คลิปหาเห็ดปวกจิกเฮาเนาะ
เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
อีกรอบหนึ่งจ้ะก็ออกเรื่อยๆแหน่อยู่จ้ะ
พูดอะ ได้ธงบักใหญ่หนึ่ง
ปลายฝนต้นหนาวเนาะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวจ้างามๆเห็ดปวกจิกเฮา
ดอกดำดำ จุ่มนี่ก็จุ่มใหญ่ตะกล่องแน่ ก็จุ่มใหญ่ได้จุ่ม
ลาไปก่อนจ้าพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า